กิจกรรมช่วงสุดสัปดาห์นี้นะ ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมแห่เทียนกัน วันนี้นะครูจิ๊บก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำเป็นชิ้นงานนะคะ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม 4 รูปแบบงานเลยนะ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีชิ้นงานที่ไม่เหมือนกันนะคะ ความยากง่ายของงานเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเช่นกันนะ แต่ละกลุ่มก็ต้องวางแผนนะคะ ใครจะทำในส่วนไหนนะ เพื่อให้งานออกมาเป็นชิ้นงานได้สำเร็จนะ แต่ละกลุ่มก็ดูตั้งใจมากๆนะคะ เจ้าเด็กๆก็แสดงฝีมือกันเต็มที่นะ ทั้งเขียนนะคะ ระบายสีแล้วก็ตัดชิ้นงานประกอบออกมาเป็นชิ้นให้ได้สมบูรณ์ด้วยนะ เจ้าป.5 นะก็จะทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เพราะว่าครูจิ๊บเนี่ยก็ฝึกให้เด็กๆทำงานแบบนี้หลายครั้งนะ การทำชิ้นงานแบบนี้นะคะ ก็จะฝึกให้เด็กๆเนี่ยกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ แล้วก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เพราะแต่ละงานแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างที่แตกต่างกันนะ เจ้าเด็กๆก็ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยนะ ก็มาแสดงผลงานให้ครูจิ๊บได้ชมนะคะ ผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ แสดงได้ถึงความตั้งใจของเด็กๆได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ